สวัสดีครับพี่น้องครับ เชือกทองคำ Channel ครับมื้อนี้ก็หาควายสาวหน่อยนะครับเด้อมาแบ่งปันเปิดราคาให้พ่อแม่พี่น้องที่กำลังเดี๋ยวหาควายไปเลี้ยงครับ ไปเลี้ยงไว้คอกอ่าเพื่อมีโอกาสได้อนุรักษ์ควายไทยไปนำกันครับกะสำหรับก่อนอื่นเนาะฝากซอยกดไลค์กดแชร์ซอยกดติดตามนำนะครับ อยากให้ไปเล่นน้ำไปเยี่ยมไปยามอยู่คอกอยู่ฟาร์มให้ทางช่องไปหากะโทรมาได้ครับ เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า ห้า ห้า เก้า แปด ศูนย์ เบอร์ไลน์กับเบอร์เดียวกันครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า ห้า ห้า เก้า แปด ศูนย์ ครับป่านนี้มาพูดถึงควายตัวนี้เนาะตัวนี้สิเปิดราคาเพิ่นเป็นลูกของทองใบนะครับเด้อนี่ครับทองใบตอนนี้อยู่ที่นิลนี่ฟาร์มกับเสี่ยต่ออยู่ที่เขาใหญ่ครับนี่ครับเป็นลูกสาวทองใบครับ ลูกสาวทองใบก็มีเอกสารครับนะมีใบมีหลอดนะครับเด้อนี่ครับใบหลอดของเพิ่นครับบานี่ควายแม่นี่เกิดจากแม่เพิ่นพ่อคือทองใบเนาะนี่คือพ่อครับทองใบราคาสามล้านห้าแม่คือความสูงของแม่อยู่ที่ร้อยสามสิบเก้าครับ แม่ของควายสาวหน่อยตัวนี้ ความสูงเพิ่นของแม่นี่คือร้อยสามสิบเก้าครับร้อยสามสิบเก้านี่คือแม่วันนี้ราคานะบางคลิปเนาะบอกราคาสาเพิ่นก็ว่าเพิ่นหาดน <laughs> คือนั่นบอกราคาแต่เสือกทองคำมาสั่นหาบอกก่อนเลยครับตัวนี้ราคาเปิดไว้แปดหมื่นทวนทวนครับ เปิดไว้แปดหมื่นบาทนะครับเด้อเปิดไว้แปดหมื่นก็เป็นราคาเปิดนะหาสนใจก็จังมาเบิงนะครับ จังมาเบิงจังมาต่ออยู่ขอกเพละควายอยู่ที่บ้านซับเจริญตำบลสามัคคีอำเภอร่องคำจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ เบอร์โทรเบอร์ติดต่อกับเบอร์ช่องเบอร์เดียวกันเลยครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า ห้า ห้า เก้า แปด ศูนย์ นี่คือเบอร์โทรครับ ลูกสาวทองใบแม่เพิ่นสูงร้อยสามสิบเก้านาบันเฮาสิเบิ่งตนโตควายครับ ควายตัวนี้นะครับ อายุกะเข้าขวบครับ อายุเขาอ่าปีปีน้อยๆครับอ่าปีน้อยๆนะครับเด้อให้เบิ่งหน้าเขา เอาแม่หันหันควายมาพี่ยังน้อยมาแกงๆ ควายตัวนี้ ซื้อมาจากไทบ้านนะครับเพิ่นผสมไว้ ออกจาก หน้าไทบ้านบ่ได้ออกจากฟาร์มใหญ่ฟาร์มใดควายก็อาจสิ คือพันธุกรรมต้องบวกกับน้ำเลี้ยงควายตัวนี้กินหัวอาหารบ่ทันได้เป็น ซื้อไปคันอยากบำรุงเพิ่นก็จั่งไปหัดก็บ่ยากนะครับหัดให้เลียมื้อละเล็กละน้อยก็สิค่อยกินไป นะครับ ยังบ่ทันได้กินหัวอาหารนะครับควายตัวนี้ก็เลี้ยงแบบบ้านๆอาจสิบ่ได้อ้วนเต็มที่ก็กินหญ้ากินเฟียง เพราะว่าไทบ้านเป็นผู้เลี้ยงครับนี่ครับหน้าเขา ปีนิดๆครับอายุของเพิ่นความสูงก็ร้อยยี่สิบหกครับ ควายตัวนี้ นี่ครับแข้งขา ความสูงของควายตัวนี้คือร้อยยี่สิบหกนะครับเด้อสูงอยู่ที่ร้อยยี่สิบหกครับ นี่ครับอ่องสามอ่อง ผูกโบอย่างสวยเลยครับ อ่องสวยดี นี่ครับแข้งขาเล็บ เล็บก็ จะว่า แบบบานๆจักหน่อยก็อาจสิ บ่แม่น เกรดที่เป็นเกรดงามก็คือเป็นควายพัฒนา จากแม่ร้อยสามสิบเก้าเพิ่นมาผสมพอที่ เป็นพอพัฒนามาก็สิได้ลูกตัวนี้ออกมา หลังจากนั้นถ้าเราได้ผสมเพิ่นเป็นตัวดีไปก็คงจะลูกของเพิ่นต่อไปอีกก็คงจะ ดีงามขึ้นไปอีกครับ นี่ครับหัวหมอทองดีอยู่ หน้าก็เป็นหน้าควายแม่ครับ หน้าก็ถือว่าใส่ได้ครับ หน้าเขา นี่ หาบันเฮาสิเบิ่งลำข้างหาแม่จับขวาง แต่ลายข้างนี่เบิ่งความยาว อันนี้ละเอาอย่าง นี่ นี่ครับคางโต กับประมาณนี้นะครับ ก็เห็นความอ่างอยู่ครับอ่างท้องเพิ่นก็สิเป็นลักษณะ ควายที่มีความอ่างอยู่ครับ นี่คือท้องอ่าง บาดนี้ควายตัวนี้บ่มีตำหนิเนาะ รับประกันตำหนิให้ได้ครับเด้อ หางบ่ดอกครับ หางบ่ดอก ครับหางเพิ่นบ่ดอก หางกะ ยาวอยู่ครับ ก็ถือว่าควายน้อยส่ำนี้ หางประมาณนี้คันใหญ่ขึ้นก็น่าจะ ยาวไปได้อีกอยู่ครับหางเพิ่นนี่ครับหางทางหาง จับแบบบานๆนะครับเด้อบ่ได้ บ่ได้ จับยกจับหยังให้เบิ่งกันแบบธรรมชาติเลยครับ นมซีเต้าครับให้เบิ่งนม นี่ครับนมซีเต้า นม นมกับบ่มีตำหนิครับซีเต้า บ่มีติ่งบ่มีหยัง ครับหาง ปลายหางกับบ่มีดอกครับบ่ดอก นี่ครับเล็บน้อย นี่คือลูกสาวทองใบครับ ลูกสาวทองใบก็ประมาณ สิบสองเดือน ปี สี่เข่าสิบสามเลยครับสิบสองเข่าสิบสามปี กับแม่ที่มีความสูงอยู่ร้อยสามสิบเก้า นะครับ ควายตัวนี้ยัง อ่า ยังบ่ได้ขุนหยังนะครับกินหัวอาหารบ่ได้เป็นครับ กะพันธุกรรมบวกน้ำเลี้ยงเนาะ พันธุกรรมดีน้ำเลี้ยงดีควายก็สิ อ้วนท้วนสมบูรณ์อันนี้คือ ก็ยังกินแค่หญ้าแค่เฟี้ยงธรรมดา เอาให้แม่บัดนี้จูงย่างจังน้อยแม่ เออจูงนั่นจูงไปหันละย่างไป ย่างไปย่างกลับ นี่ครับ เปิดไว้แปดหมื่นนะครับเด้อแปดหมื่นถ้วนๆนี่แหละ กะต่อรองได้อยู่ครับยังมาพูดคุยขันอยู่บ่ไกลก็อยากให้มาเบิ่งอยู่ครับอยากให้มาเบิ่งโต ว่ามันสมบ่ราคานี่ นะสิต่อกันอยู่วางใดจังสิ พอดีพองาม นะก็จังมาต่อกันครับนี่ ควาย นะเปิดไว้แปดหมื่นบาทครับ ควายตัวนี้ควายสาวน้อยลูกสาวพ่อทองใบ แม่สูงร้อยสามสิบเก้าครับ แปดหมื่นบาท เบอร์โทรเชือกทองคำนะครับเด้อเบอร์โทรเชือกทองคำเบอร์ศูนย์เก้าศูนย์เก้าเก้าห้าห้าเก้าแปดศูนย์ ไลน์กับเบอร์เดียวกันครับศูนย์เก้าศูนย์เก้าเก้าห้าห้า เก้าแปดศูนย์ นี่ครับเปิดไว้แปดหมื่นถ้วนๆ ก็เป็นราคาเปิดจังมาต่อรองว่า นะสมควรซ้ำใดเนาะ ควายอยู่บ้านทรัพย์เจริญตำบลสามัคคีอำเภอร่องคำกาฬสินธุ์ครับ อยู่ใกล้ๆบ้านนาเลียงหม่องที่เพิ่นประกวดควายงามกัน ตอน นะช่วงเดือนพฤษภาครับพี่น้องนี่ครับได้ต้นโต ข้อหนาเขา คันได้ไปใส่น้ำเลี้ยงดีนะครับก็คิดว่าก็คงจะ ใหญ่ขึ้นเต็มขึ้นสมบูรณ์ขึ้นได้ดีอยู่ครับ เพราะว่าก็เป็นเกรดพัฒนามา ในระดับหนึ่งแล้วก็คือผสมพอ ที่เป็นพอมาตรฐาน นะก็ เอาเป็นว่าหาพี่น้องสนใจจัง จังโทรหาเนาะครับเนาะหรือว่าแอดไลน์มาเด้อหามักหาสนใจ ก็เป็นไปได้คันอยู่บ่ไกลก็อยากให้มาเบิ่งโตพี่แหละครับว่ามัน สมควรบ่ จังใดเนาะ แล้วก็ จังติดต่อหาเบอร์โทรใต้คลิปก็มีนะครับเด้อ ก่อนจบก็ฝากซอยกดไลค์กดแชร์ซอยกดติดตามให้นำเนี่ยครับพ่อแม่พี่น้องครับ ให้โชคหมานนะครับเด้อโชคหมานให้ร่ำให้รวยขายกล้วย นะแสดงความยินดีกับพี่ดาบยงเนาะข่าวล่าสุดว่าเจ้าเพชรภูแพงจากฟาร์มใหญ่ครับค่ายของพี่ดาบยง กำลังจะย้ายค่ายในช่วง ออกพรรษา ในราคาเก้าล้านบาท ควายตัวเดียวครับ ก็เป็นความฝันของ คนบ้านนอกเฮา หาได้ตัวละแสนนำเพิ่น เชือกทองคำกับบ่ได้ตัวละแสนอยู่ขายตัวละ <laughs> เจ็ดหมื่นแปดหมื่นเก้าหมื่นอยู่นี่แหละครับ <laughs> นะให้โชคดีให้ร่ำให้รวยขอบพระคุณคุณแม่เขียวนำเด้อมาจับ มาจับไอ้ควายให้ครับ สำหรับคลิปนี้ขอจากลาไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ